เดี๋ยวให้ท่อสะพานเสร็จก่อน
ต้องท่อสะพานให้ผมด้วยเหรอพี่พี่พี่คุยต่อหน้าพี่คุย พี่คุยต่อหน้าแฟนเลยเหรอ ต้องท่อสะพานด้วยเหรอ ใจเย็น โอเค รู้ว่าคนนี้มาแน่นอนว่าเป็น มอเตอร์ไซค์แน่ๆครับวันนี้สวัสดีพี่ป้อมครับ หรือว่า ชื่อทางพาณิชย์เรียกพี่นัทเซอร์วิสนะฮะ แล้วเป็นนัทตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะพี่
เป็นตั้งแต่ประเทศนะครับผม
จริงป่ะพี่แล้วทำไมผมรู้จักพี่ในนามว่าชื่อพี่ป้อมอ่ะ
อันนี้แม่ตั้งให้ครับ
คุณแม่ตั้งให้นี่ผมเรียกผมเรียกเหมือนแม่เลยเหรอ อ้าวทำไมพี่ไม่ไม่ป้อมเซอร์วิสอ่ะพี่
เฮ้ยมาเริ่มนับ service สิมีความหมาย
อ๋ออ๋อมีความหมายอ๋อนัดเซอร์วิสถ้าไม่นัดก็ไม่ service อย่างงี้นะ <laughs> เฮ้ยคุยกับมิกกี้แล้วปวดกระบาล ใช่ป่ะอันนี้ รถจากโฮมไทยกาลาดเช่นเคยครับวันนี้มาเป็นคิวเคลือบแก้ว นะครับในส่วนของคันนี้เขาเลือกทำอัลฟากราฟีนด้วยนะคือครั้งล่าสุดผมแนะนำทำตัวนี้ไปแล้ว เอ่อเจ้าสำนักบอกว่าติดโลโก้ไม่ได้นะครับ มันลื่น
มันดี
มันลื่นมันลื่นจริงแต่ว่าผมมีวิธีแก้ก่อนจะติดโลโก้อะก็คือติดโลโก้มาก่อนทำนะครับไม่งั้นก็จะติดโลโก้ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่เอาแอลกอฮอล์เช็ดก็ได้แล้วนะครับ เฮ้ยวันนี้งานสวยนะพี่ นี่นี่ผมแอบดูเล็กๆน้อยๆนะนี่มาดูแรงข้างเนี่ย อุ้ยนี่คืองานสลักนะเนี่ย อันนี้คือสลักนะเนี่ย
ใช่ครับงานแกะลายครับผม
งานแกะลายนะเนี่ย ว้าว ไม่ธรรมดา
ว้าว
พี่ระวังทำเขาเป็นรอยรอยนะพี่เขาเขาทำเป็นรอยมาแล้วเออใช่ป่าวะ
ยากกว่าเดิมอีก
ก็นี่ไงรอยนี่ไง
รอยลาย
เป็นรอยเป็นลายมาแล้วอ๋อเป็นลายมาแล้วเฮ้ยสวยมากสวยมาก
รอยลาย
คราวนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันว่า ทำออกมาได้สวยขนาดไหนน่าจะให้เวลากันพอสมควรนะไม่ได้เอาไปประกวดใช่ไหมอ่ะ
ไม่ครับนี่รถลูกค้าครับผม
รถลูกค้าเนาะนี่รถลูกค้าสมัยนี้นี่คือเข้างานประกวดได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ว้าวเดี๋ยวผมขอแอบไปดูตรงหัวโช้คก่อนเฮ้ยไม่ต้องแอบแล้วแหละพี่เขาดันมาแล้ว
ครับผม
เหมือนเดิมนะครับใครที่ต้องการใช้บริการขนรถฮาร์เลย์นะฮะ ไม่ได้แค่ฮาร์เลย์อย่างเดียวนะทุกรถอะที่ขึ้นรถเขาได้อะเขาขนหมดนะฮะรวมถึงรถกระบะรถตู้ด้วยเขามีรถอีกคันหนึ่งนะครับเอาไว้สไลด์เป็นรถกระบะอ่าสไลด์นะครับ นี่นี่พามาดูนะฮะ โอ้โหอลังการเฮ้ยผมว่างานมันดูแบบ ดิบ metal ดีว่ะ สวยมากครับนี่นี่ Heritage เหรอ
Heritage ครับผม
เป็นตัว Heritage เหรอ ดูดิสลักมารายละเอียดสวยงามมากครับโหคันนี้คุ้มเลยมีล้อแม็กให้เคลือบด้วย สวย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  นี่อันนี้งานสลักนะครับ เป็นงานสลักมือน่าจะ ใครเนี่ยใครเป็นคนทำอ่ะรู้ไหมรู้จักชื่อเขาไหม
อืมไม่รู้จัก
หรือเดี๋ยวเดี๋ยวขอรายละเอียดจากโฮมไทยอีกทีนึง
อ่าทางโฮมไทยได้เลยครับ
เออ ดูดิสวยมากเลยอ่ะนะครับเฮ้ยผมชอบผมชอบกองรุ่นนี้จัง เอเลเนสน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับสวยงามท่อดูดิบมากนะครับแล้วก็มีปลายท่อในส่วนของปลายท่อก็ใส่มาด้วยอันนี้น่าจะเป็น handmade บ้านเราแล้วนะเนี่ยสวยจัด นะครับ โอเคนะ ก็ เดี๋ยวเราพาดูผลงานกันต่อว่าอะไรยังไงนะครับแต่รับรองว่าคันนี้ว้าวแน่นอนผมเห็นผมยังว้าวเลย ว้าวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว คือหนึ่งหนึ่งสี่ก็คือ ซี วี โอ แล้วป่ะแต่เป็น ซี วี โอ ตัวเริ่มป่ะไม่ใช่ก็คือทำเป็นตัวปกติ แต่เครื่องเดียวกับนี่เลยเนี่ย รถไกด์
ปีปีนี้จะเป็นเครื่องร้อยสิบสี่แล้วครับผม
นี่ปีอะไรพี่
น่าจะปียี่สามครับผม
อุ้ยปีสาม
ปียี่สาม
ร้อยกว่าปีไม่ใช่ปีที่แล้วนี่หว่า
รถปีที่แล้ว
ว้าว ปีที่แล้วแต่ทำไมโลโก้เป็นโลโก้เนี้ย
เปลี่ยนครับ
เออเพราะว่าโลโก้นี้มันคือโลโก้ปีเก่า
ใช่ครับให้ดูวินเทจมากขึ้น
แต่รถตัวปียี่สาม
ใช่
โอ้โหแม่งไม่ธรรมดา อ่ะนี่นี่ดูนี้ก็รู้ใช่ป่ะแถวๆนี้ สองห้าหนึ่งหกสองห้าหกหนึ่ง น่าจะเป็นปีของเฟรมป่ะ สองห้าหกหนึ่งห้าหกปี ดูที่มอกนะนี่ผมไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับไม่ใช่ครับ
ผมไม่รู้นะว่าว่ามาดูตรงนั้นหรือเปล่านะไม่ใช่หรอกอาจจะไม่ใช่นะ
ดูที่เครื่องครับเลขเครื่อง
ดูที่เครื่องใช่ป่ะ
ครับผม
โอเคครับอันนี้ก็เป็นพี่ พี่นัทเซอร์วิสนะครับเดี๋ยวไปเรียกเขาพี่ป้อมนะครับ
ครับผม <laughs>
แม่เขาเรียกครับขอโทษครับพี่
ครับให้พี่จอดตรงไหนครับ
เอ่อเข้าลายล้างเลย ถอยเข้าเข้าลายล้างเลยพี่พี่ถอยง่ายอ่ะเดี๋ยวคอยดูพี่พี่นัทเขาเข็นนะฮะเหมือนรถเป็นรถฟีโน่หรือรถแอร์ล็อกธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าอย่างพี่นัทเนี่ยเขาเขาเข็นมาน่าจะหลักหลักพันพันคันแล้วแหละนะฮะถึงป่ะพี่
สิบปีแล้วครับ
นี่พี่ตอบไม่ตรงคำถามถามกี่คันโอเค
น่าจะถึงพัน
พี่ตอบไม่ตรงคำถามถามว่าหลักคันพี่ตอบเป็นหลักปีแล้วผมจะรู้ไหมล่ะจ๊ะ <laughs> หยอกหยอก <laughs> อันนี้ก็เป็นวิธีการเข็นที่ถูกต้องที่จริงถ้าถ้าขี่ได้เนี่ยก็สามารถเข็นได้อย่างนี้ได้เลยนะครับว่าถ้าลูกค้าปกติไม่อยู่ผมก็ แอบขับนะครับไม่ใช่ผมก็จะขยับอย่างเงี้ยแหละนะครับแล้วก็จะเอามาล้างก่อนล้างเสร็จแล้วก็จะไปขัดขัดเสร็จแล้วถึงจะเคลือบแก้วนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเดี๋ยวคราวนี้เหมือนเดิม ครับผมกุญแจอยู่นี่นะครับพี่โอเคพี่ขอบคุณมาก
พี่จ่าย พี่ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใช้บริการได้ครับอยากขนอะไรถนนมีทางไปได้ทุกที่ครับสวัสดีครับ โอเคงั้นเรา มาต่อกันนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะเฮ้ยสวยตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เห็นนะว่ารายละเอียดเขาของเขาสวยขนาดนี้ผมเลยว่าว้าวนะคันนี้ว้าวจริงโอเคเดี๋ยวเราเข้าดูกันวันนี้อีกหนึ่งงานนะครับใครที่เป็นสายฮาร์เลย์มาเนี่ยบอกเลยว่าชอบแน่นอนเดี๋ยวคุณมาดูกันว่าสวยขนาดไหนสวัสดีครับ อืม สวยจัดจริงๆ ดูดิดูดิ นะฮะโอเคสวัสดีครับ